สวัสดีครับผม Arseed นะครับผมวันนี้เราก็มาถึงแล้วครับผมสวนสยามทะเลกรุงเทพสยาม Amazing Park นะครับผมนี่ครับ มาดูฉบับปรับปรุงนะครับจะให้ดูรอบๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับที่แรกนะครับ ทะเลเทียมดูมานี่ขึ้นอย่างทะเลจริง
ไปยัง
ไปแล้วไปไปแล้วไปแล้ว ไปเลยเลยเลย ตกครับผม โอ้ย
เฮ้ยกันน้ำอ่ะ
นี่ กีฬาเล่นน้ำไง นี่ครับน้ำตก
หายใจสุดๆหายใจลึกๆหนึ่ง
นะครับนี่คือแข่งดำน้ำนะครับ เดี๋ยว
สอง
ดู
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆดิมันหลุดเฟรมหนึ่งสองสามบึ๊บ
เอามา
2,000 years later.
เอาแล้วเขาดำน้ำกันหรือว่าเขาอ้าวโอ้โหผู้ชนะยังไม่ขึ้นครับผู้ชนะยังไม่ขึ้นยังไม่ตายไปแล้วหรือว่าตายอ๋อ
ครับนี่ก็เล่นน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับจะมาเติมพลังนะครับนี่เนี่ยหิวน้ำนี่ต้องกินมาม่าต้มเท่านั้นครับถึงจะอร่อย <laughs> กินมาม่าต้มนะครับกินรสเดียวหมดเลยครับรสนี้อร่อยหรือเปล่า ทางร้านมีรสเดียวนะครับที่นี่คนจะไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับผมครับผมนี่ครับเปลี่ยนชุดไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านผีสิงนะครับนี่ดูครับมีสุสานคนตายด้วยกีตาร์ด้วยกลัวไหม กีตาร์กลัวไหมลูกเรากำลังมาถึงทางเข้าบ้านผีสิงแล้วครับดูทางเข้าเขาครับ โอ้โห big double shock ครับ โอ้โหข้าเดินเดินให้ทางเข้าก็ไม่อยากเข้าแล้วโอ้ชิบหายเฮ้ยโหดอยู่ แจ็คก็ไม่กล้าเดินเลยเนี่ย แจ็คมึงมาเดินก่อนดิแจ็ค ไอ้เหี้ย คนทนใจเย็นคนต้องทนช้าๆเงิน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันมาเดินก็ได้แน่มาดิเลยเอาเดินกูเอาเดินเข้าก่อนไปเข้าก่อนขอบคุณมากขอบคุณมากเอาหน้าเอาหน้าไปจัด ไม่ไหนเนี่ย
ทางไหนอะ
ขวา
ขวาไหน
ไปทางไหนดีวะ เอาทางไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันพายกินคนนี่ ท่านเขา ไหนกีตาร์เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับทุกคนไหนกีตาร์โอ้โหกีตาร์เก่งจังอ่ะ
Okay.
จอยเป็นไงจอยได้ปะ
เฉยๆอ่ะ
เฉยๆแล้ว
มันมาเราตรงซิดแล้วซิด
เออโอ้โหคนหน้าเราคนหน้าลำบากมากไม่จะมาข้างหน้าไอ้สัตว์คนตีน นี่นะครับผม สวนสยามปาร์คนะครับ ถ่ายรูปดีกว่าโอ้โหมันโคตรตัวใหญ่เนี่ย เจ้ นี่ครับผมตอนนี้เราก็จะนั่งรถไปดูไดโนเสาร์นะครับ เป็นรถจิ๊บนะครับ แบบใหม่นะครับปกติจะเป็นบ้านไดโนเสาร์เป็นโรงนะ
ที่อยู่เบื้องหน้า
นี่ครับรถจริงด้วยนะ
นั้น มันคือถ้ำแห่งความรกร้าง
รถจริงด้วย
เป็นที่อาศัย นั่นแหละ
อ๋อ
คืออาวุธไว้คอยป้องกันตัวต่อไดโนเสาร์พวกนั้น
เดี๋ยวจับได้จับได้จับได้ จับได้ใครได้ไงวะ
ก็ยังเรียกอีกคน น่ารักอะไรเช่น
อันนี้ของจริงแจ็คนี่ที่พื้น ของจริง
จากที่พวก
ตัวเหี้ย
เขาเสีย
เนี่ย
แล้ว
พี่ลองเหยียบมันนะ
จากที่
ดูวิ่งยิกยิกยิกเลย
ถือกำเนิดเกิด
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
มันเป็นที่มาของแหล่ง
โคตรโหดนี่
เฮ้ย
คน
อุดมชุ่มชื้น
เฮ้ยมันล่าหมากินด้วย
สามารถหาอาหารเหมือนคนเม่น พันธุ์นี้คือ พาคีเซฟาโรซอรัส ไอตัวนี้รวยเอาหัว
เอากัดกันแล้วกัดกันแล้ว
โดยเฉพาะพวกที่กำลังคึก
เป็นไงกัดกันมีสลิงด้วย
และ
ขามีขานี่ของจริงโอ้โหดูมือดูแค่กับมือ
ไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูล
โอ้โหใหญ่มาก
สุดท้าย
เอ
ความ
อตายแล้วไงขย้ำตัวอะไรเงี้ย
หาง
เสาตัวเล็ก
เออ
พละกำลังจาก
หน้าเนี่ยสวัสดีครับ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 
งามและหัว
เอาแล้ว นี่ครับผมมาหมึกทางสนามมีอยู่4 คน 5 คนนะ ปลาหมึกกูไปแล้ว ว้าว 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 ปลาหมึกโกยข้าวกูแล้ว อ๋อยังคออ๋อยังคออ๋อยังคอ ตัวแล้วครับคุณนอนก่อนแล้ว อะไรกันนะครับไม่เข้าใจอ่ะ แค่ปลาหมึกอะครับ ธรรมดามากครับ เออกีตาร์มาขี่ม้าเงี้ยโหสนุกกันนะ โอ้เสียเขาบ้าง เฮ้ยไปยืนนะ มองเลยคุณอย่าหลับตาเลยมองคุณมอง อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งอย่าไปเก่งใจเย็นคุณใจเย็นเดี๋ยวเป็นลมนะคุณ พี่จอดจอดพี่จอดพี่ครับจอดพี่ครับจอดพี่จอดครับพี่ครับพี่ครับจอดจอดจอด เดี๋ยวไม่ให้ พี่จอดพี่จอดจอดจอด ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เป็นไง จะอ้วกจะเป็นลม โอเค โอเค วันนี้น่าจะหมดแค่นี้ครับผมโอเคคลิปหน้าจะไปไหนเจอกันครับผม
นี่นะครับผมก่อนกลับแล้วก็แวะทานซูชินะครับผมวันนี้เรียกได้ว่าครบรสกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับสวนสยามในวันนี้ก็ขอให้คะแนน6เต็ม10นะครับผมเพราะว่าเครื่องเล่นหลายอย่างไม่เปิดให้บริการนะครับผมก็เข้าใจว่าเขากำลังปรับปรุงนะครับแต่ว่าเราก็จ่ายราคาเต็มนะครับผมแต่เล่นได้ไม่หมดนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับเรื่องเครื่องเล่นนะครับก็ยังบางอย่างก็ยังเก่าอยู่นะครับอย่างเช่นซูเปอร์สไปรอนนะครับผมบางช่วงบางตอนนะครับข้อต่อไม่เสมอกันนะครับแล้วก็มีพวกผุสนิมขึ้นด้วยนะครับผมอันตรายมากๆเลยครับผมยังไงก็เชิญมาสัมผัสด้วยตัวเองได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมส่วนคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามกันได้ครับผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ